มาครับลุงเรามาต่อกันที่ อี พี ห้าสิบสองกันเลยดีกว่าสำหรับ Troll Face หน้าหลอนนะครับทุกคนครับมาไกลขึ้นเรื่อยๆเลยนี่เนี่ยลุงสำหรับ Troll Face หน้าหลอนของเรา
สุดยอดไปเลยหลานรัก
ว่าแต่ลุงครับผมขอตังค์หน่อยได้มา
จะเอาไปทำอะไรแล้วหลาน
จะเอาไปเติม Robux นะครับลุง
เดี๋ยวนี้ใครๆก็เติม Robux ผ่านร้าน Cmineshop กันแล้วลบไปเลยหลานลุงจะขายของที่ Cmineshop เลยหลานรักมีแค่สี่สิบห้าบาทก็ได้ตั้งหนึ่งร้อย Robux แล้วหรือว่า หนึ่งพัน Robux หลานจ่ายแค่สองร้อยเจ็ดสิบบาทเองถูกกว่าเติมเองไปไหนๆเลยนะหลานรัก
โอ้สุดยอดไปเลย
ตอนนั้นยังไม่พอนะหลานรักในร้าน Cmineshop ยังมีไอดีไก่ตันของ Blox Fruits พร้อมผลไม้ปีศาจสุดเจ๋งในราคาย่อมเยาไม่ว่าจะเป็นผลโมจิตื่นผลมังกรผลเงาและอื่นๆอีกมากมายการันตีราคาถูกปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ดีทีเดียวเลยหลานรักที่ Cmineshop ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอ
เอาละทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของ Troll Face หน้าหลอน อี พี ที่ ห้าสิบ
ค่อยๆลงก็ได้หลาน
โอเคครับลุงมา map นี้ก็เออ มาแบบนี้กันบ้างนะครับลุงครับ
เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่าวะ
ว้าวเปลี่ยนบรรยากาศมาแบบ standard กันบ้างนะครับทุกคนครับแต่ขอมีตึกราบ้านช่องนิดนึงนะฮะจะได้ดูแบบว่ามีบรรยากาศแบบในเมืองนิดนึงนี่เลยนี่ครับผม nature corruption เอาอีกแล้วไอ้พวกคอร์รัปชันเนี่ยต้องน่ากลัวแน่ๆเลยหนึ่งสองสามโอ้โหตัวใหญ่ว่ะโอ้โหเฮ้ย โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้ไปกลับแบบเดิมดีกว่าลุง
โอเคหลาน
มาครับเรามาดูตัวนี้กันดีกว่าผมมาหนึ่งสองสาม โอ้โห เอาอีกแล้วลุงมันตัวใหญ่โคตรๆเลยมันมีเขาด้วยแล้วก็มีตั้งห้าหัวเลยนะนั่นลุงว่าแต่มันอะไรของเขาวะนะเขามีเขาของปีศาจแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีวงแหวนของเทวดาอยู่ด้วยสรุปว่าเขาจะเป็นเทวดาหรือจะเป็นปีศาจนะครับลุง
เอาเถอะหลานรักถ้าขึ้นชื่อว่าโทคงจะไม่มีอะไรดีหรอกหลานรักถึงจะแซงทำเป็นธรรมดาก็เท่านั้นแหละ
ดูตัวนี้มีเลือดอยู่ที่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านหนึ่งพันสี่ร้อยล้านครับโอเคเยอะมากเลยเขามีเพลงด้วยนะทุกคนครับแต่ว่าเพลงมันดูแบบว่าสงบเสงี่ยมแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเรามาดูเอฟเฟกต์การตีเขาหน่อยดีกว่ามาหนึ่งสองสาม โอ้โห โหยิงเลเซอร์โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 มันเหมาะจะไปอยู่กับ map เมืองจริงๆเลยมันไม่ควรจะอยู่ map นี้ โคตรชอบเอฟเฟกต์การตีของเขาเลยทุกคนครับแหมมันดูแบบอลังการเนี่ยเนี่ยแหมถ้าใส่เสียงไปด้วยนี่ perfect มาถึงเวลาดูเอฟเฟกต์การตายของเจ้าแล้วตายซะเถอะเจ้าโทหนึ่งสองสาม โอเคให้อภัยได้ถือว่ายังใส่เอฟเฟกต์การตายไหมนะทุกคนครับไปครับทุกคนครับดูตัวที่สองกัน
หลานรักนี่เราย้าย map อีกแล้วเหรอ
map เดิมเลยแหละครับลุงแต่ว่าที่ท้องฟ้ามันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า มันมีโทรคอมพิวเตอร์ลอยอยู่ข้างบนครับลุง
อ๋อนั่นตัวอะไรนั่นหลาน
ตัวนี้มีชื่อว่า วาย ทู เค วงเล็บรีเมคซะด้วย <laughs> เรายังไม่เคยเห็นเวอร์ชั่นตัวจริงเลยนะครับลุงเขารีเมคให้เราซะแล้วอ่ะ
บางทีเขาอาจจะอยู่ในแพ็คที่เรายังไม่เคยรีวิวกันเลยนะหลาน
เอาเป็นว่าเราไปดูเอฟเฟกต์การตีของเขากันเลยดีกว่าครับทุกคนครับเดี๋ยวส่งลุงไปนะครับรอบนี้ <laughs> ผมไปมาหลายคลิปแล้วนะ เอาละครับพอเราเปิดการโจมตีเขาขยับตัวเลยครับทุกคนครับดูสิหูขึ้นลงขึ้นลงเอาละครับเฮ้ยเฮ้ยพอใกล้ขึ้นเขาขยับเร็วขึ้นครับทุกคนครับจะมีอะไรไหมหรือว่านี่คือท่าตีของเขาตีแล้วใช่ไหมโอ้ ลุงท่าตีเขาคือการปล่อยนิวเคลียร์
เราจะตายกันหมด
ถึงเวลาของแกแล้วเจ้า Troll Face หนึ่งสองสาม โอ้
เหมือนเขาจะฟินที่เขาโดนยิงนะหลานว่าแต่หลานไปยิงตรงไหนเขานะหลานเอ้ย
ผมยิงตรงเป้าครับ
ก็สมควรแล้วล่ะหลานดูหน้าเขาฟินเลย
เฮ้ยโถโรคจิต
นี่เรารีวิวโถยันพระอาทิตย์ตกดินเลยแล้วหลาน
มันจะไปใช่ได้ยังไงล่ะครับลุงครับมันเป็นเอฟเฟกต์ของเจ้าโถมังกรตัวนี้นี่ต่างหากต้นตอของท้องฟ้าสีส้ม
มันดูไม่ค่อยน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะหลาน
แต่ด้วยความเป็นมังกรครับเท่ดีโดยตัวนี้นะครับผมมีหน้าโถถึงสามหน้าแล้วและคอตัวด้านซ้ายนั้นปากเขาดูแปลกๆนะผมเหมือนโดนัลด์ดักเลย <laughs> มันเป็นเป็ดหรือเปล่าวะนะโอ้ยขยับขาอุ้ยดูเขาเดินสิเวลาเขาเดินเขาจะดูมัวๆนะครับลุงครับนั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โห
โอเคหลานจับลุงย้อนไปเลย
ไม่ต้องบอกก็รู้ดีนี่นะลุงไปเลย โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเลเซอร์ เหมือนกับเจ้าตัวแรกเลยแหมน่าจะไปอยู่ด้วยกันเอาละครับเราไปดูเอฟเฟกต์การตายพร้อมกันเลยนะครับทุกคนครับหวังว่านายจะมีเอฟเฟกต์การตายที่เท่เหมือนกับรูปร่างนายนะเพื่อนหนึ่งสองสาม แหมแพ็คนี้มันกระตุกนะครับไหนขออีกรอบนี้เมื่อกี้มันกระตุกไปหน่อยหนึ่งสองสาม กระตุกเหมือนเดิมโอเค <laughs> ล่วงไปครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่านี่ Omniversal Devourer อ่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ผมยกให้มันติดอันดับสิบอันดับความหลอนนะครับทุกคนครับแล้วก็มาในเวอร์ชันรีเมคพอดีกับ map นี้เลยมันจะต้องมีอะไรเปลี่ยนไปแน่นอนครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า มาหนึ่งสองสาม อืมนั่นไงโอ้โหดูอืม โอ้ยรูปภาพท้องฟ้ารูปภาพโคตรน่ากลัวเลยแบบเป็นตาบอดแล้วก็ฟันแบบ สรุปย้าย map ด่วนแล้วทุกคนครับเพราะว่าภาพนี้คือเวียนหัวสุดๆเวียนหัวแบบกว่าทุกตัวที่เคยรีวิวมาเลยครับทุกคนครับด่วนๆเลย
A few moments later.
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้า Universal Devourer นะครับผมมีวงเล็บด้วยนะว่า My Remake นะผมเนื่องจากว่าไอ้เจ้าตัวแพ็คหลักเนี่ยที่มันมีตัวนี้นะครับเขาลบไปแล้วนะฮะอันนี้เขาก็เลยสร้างมาใหม่ด้วยตัวของเขาเองนะครับเขาก็เลยเขียนเลยว่า My Remake นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะเขาจะมีตัวยังไงขึ้นสูงก่อน <laughs> เห็นแต่ขาว่ะเราไปดูหัวกันเลยดีกว่า โอ้โหตัวใหญ่ครับ ก็อดซิลล่าบุกเมือง ทำไมแพ็คนี้มันทำตัวใหญ่จังว่าโอ้โหแบบใหญ่สุดๆไปเลยทีเดียวเชียวมาเปิดการโจมตีครับเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์การตีของเขากันบ้างดีกว่ามามาตีเราเลยนี่เราต้องใกล้เขาขนาดไหนเขาถึงจะตีเรากันแน่นั่นไงตีแล้วโอ้โหปล่อยสไลเดอร์ออกมา
มันเลเซอร์หรือใบลาน
เอามามาดูเอฟเฟกต์การตายกันเลยดีกว่าครับผมหนึ่งสองสาม ปาม ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่เลยอ่ะมันอุ้ยมันไม่อลังการนะซึ่งผมคิดว่าตัวแรกนะครับผมน่ากลัวกว่าเยอะเลย เอาละครับลุงครับเรามาดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่า I am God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  โอ้โห มีวงเล็บข้างหลังด้วยนะครับผมว่าเสียงดังมากๆโอ้โหดีนะเขาเตือนอย่างนี้ด้วยนะครับลุงครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมเบาเสียงกันก่อนนะครับทุกคนนะแต่ว่าเห็นชื่ออย่างนี้แล้วนึกถึงตัวหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับลุงคิดถึงเจ้า Pay for me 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 <laughs> หรือเจ้า The Ruler ตัวโหดสุดนั่นเองครับลุงครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนครับว่าตัวนี้มันจะมีดีกรีความโหดระดับ The Ruler หรือเปล่าเดี๋ยวผมมาเรียกตรงนี้ดีกว่าจะเดี๋ยวลุงโอ้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ยเอาแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเรียกเขามาแล้วนะทุกคนอย่าลืมเบาเสียงนะครับผมเพราะว่าเขาเตือนไว้แล้วนะโอเคเอาละครับเรียกแล้วนะหนึ่งสองสามปึ๊บ ว้ายตะโกนแข่งกับมันก่อนเอ้ย โอ้ย โคตรน่ากลัวเลยว่าเฮ้ยมันไม่มีความเป็น Troll Face ตรงไหนเลยสักนิดเดียวเลยแต่ว่าเขาออกตัวเลยว่าเขาคือพระเจ้าครับเพราะว่าเขาชื่อ I am God I am God I am God นะครับผมโอ้โหสุดๆเลยว่ะเสือสยองมากเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าตัวนี้เขามีเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย สองพัน ล้านอีกแล้วโอ้โหเอาแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์การตีพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม ป้าบก็ให้เฮ้ย โอ้น่ากลัวว่ะมันตาเขาตาเขาไหลไปที่ปากครับทุกคนครับแล้วก็มีเขียนเลยว่าฉันคือพระเจ้าแกมันกระจอกอะไรประมาณนั้นเฮ้ย เฮ้ยมันจะหยามมันเกินไปหน่อยแล้ว โอ้ยมันโวยวายว่ะ อือหือ โอ้ยหยุดได้แล้ว เอาเป็นว่าตัวนี้เราฆ่าเขาไม่ได้ครับทุกคนครับก็คือว่าถ้าเรายิงเนี่ยหูผมเชื่อเลยว่าถ้าเรายิงรัวๆนะหูแตกกันยกแก๊งเลยแล้วครับพวกเรา <laughs> โอเคเชื่อแล้วครับว่าเขาเป็นพระเจ้าครับแล้วผมเองก็เชื่อเหมือนกันว่าทุกคนอยากดูสิ่งนี้ โอ้โหพอมาแบบนี้เพิ่งเห็นว่าท้องฟ้าเขาเปลี่ยนด้วยนะครับทุกคนครับเนี่ยแต่เป็นรูปอวกาศอย่างนี้จะพออภัยได้อยู่และใช่แล้วทุกคนครับหลังจากที่เราเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาแล้วสิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือมี I am God I am God ก็ต้องเจอ Pay for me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  <laughs> มาเลยเอาดี ถ้าสองตัวนี้มาเจอกันอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างตัวนี้ก็เป็นอมตะตัวนี้ก็อมตะเหมือนกัน เอาละครับเราจะทำการเปิดการโจมตีแล้วนะทุกคนครับทุกคนคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสาม ไปแล้ว Pay for Me เริ่มปล่อยลูกกระจอกออกไปก่อนกำลังเดินเข้าไปหา I am God ซึ่ง I am God รู้สึกจะกลัวหัวหดหนีไปนู่นแล้ว <laughs> เอาละว่าเราเจอคู่ปรับของเจ้า Pay for Me แล้วทุกคนโอ้โหมันทำอะไรกันไม่ได้เลยแต่ว่าไอ้เจ้า I am God นี่มันจัดการเขาหรือยังวันเนี้ยตัวนี้นะครับขออนุญาตปิดเสียงเกมนะครับทุกคนครับขืนเราเปิดเสียงต่อไปเนี่ยเจ้า Pay for Me เนี่ยมันจัดการไอ้เจ้านี่รัวๆใช่ไหมไอ้นี่ก็จะกรี๊ดแหลกไม่หยุดเลยทุกคนครับมันหนวกหูมากเอ้า เรียบร้อย เฮ้ยแล้วก็จัดการจนได้ว่ะเฮ้ยโอ้โหสุดยอด นับเป็นครั้งแรกแล้วทุกคนครับที่มีคนต่อกรกับเจ้า The Ruler ที่ชื่อว่า Pay for Me ตัวนี้ได้เป็นครั้งแรกเลยครับทุกคนครับอะไรนะ คิว ที จี Hacker ไม่นับโว้ยไอ้นั่นโกงเกิน เอาแล้วทุกคนครับจบแล้วกับ อี พี ห้าสิบสองนะครับทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ HeadBusy นะครับทุกคนครับแล้วก็ใน อี พี หน้านะครับผมรู้เลยว่าจัดเต็มเหมือนเดิมนะเพราะว่าตอนนี้เหลือแต่ตัวอย่างสำหรับแพ็คอันนี้แล้วนะครับทุกคนครับอะไรนะปิดคลิปเฉยๆน่าเบื่ออาจารย์ไปโชคดีนะครับลุง
<laughs> ทำไมต้องมาลงที่ลงตลอดเลย